สวัสดีครับเพื่อนๆเพิ่งตื่นเลย วันนี้นะครับ ผมมีภารกิจที่จะต้องทำเป็นพี่เลี้ยงเด็ก หนึ่งวันเต็มๆก่อนที่ผมจะไปเลี้ยงลูกสาวเขา เราไปเตรียมตัวเจอลูกสาวเขาเลยดีกว่า น้องเขาก็มาละ ตอนนี้ผมไป รับน้องเขาก่อนนะครับ มันน่ารักอ่ะ น่ารักกว่าในรูปอีกอ่ะ น่ารักอ่ะ เนี่ยหน้าหนู หน้าอา หน้าหนู หน้าอา หน้าหนู น้องเขาก็กำลังงงอยู่ฮะว่าผู้ชายคนนี้ใคร
งง งง อ๋อจักรยานไหมคะ
อืม เห็นไหม
จักรยาน
จักรยานอ่ะ โอเค step แรกเลย <laughs> เดี๋ยวเราจะต้องให้
ทำความรู้จักกัน
พี่สาวของเราบอกก่อนนะว่า จะดูน้องยังไงฮะ
โอเค
อันนี้เหรอ นมอันนี้เหรอพี่แล้วก็อุ่นแปดเอา
นมเนี่ยเออใส่ ใช่เราเอาไส้ข้างในออกมาก่อนนะ
โอเค
อันนี้ทำกับข้าวมาให้แล้วเรียบร้อย
โอ้โห มีกับข้าวแล้วฮะ
ก็อันเนี้ยเวลาเขานั่งเล่นที่ไหนก็ไว้ที่พื้นเดี๋ยวเขาหิวน้ำเดี๋ยวเขาหยิบกินเองได้
โอเค เดี๋ยวรอฝนตกก่อนเดี๋ยวเอาออกโอเคไหม นี้เราจะเล่นอะไรเจ๋งๆกัน
อันเนี้ย ง่วงแล้วแหละ
ก่อนนอนเราจะต้องมี เอ่อ เขาเรียกว่าเป็น เอ่อ iPad ของเด็กนะฮะ
iPad แดงนะคะ
ต้องมีกล้องอย่างนี้ด้วยเหรอ
ไม่เพราะมันเป็นเพลงไงมันง่ายดีอะแล้วมันก็ไม่ต้องไปคอยดูเขาใช่ปะ
อ๋อเข้าใจเข้าใจ
นึกออกปะ
เข้าใจ อุปกรณ์เด็กเยอะมาก
มากโทรมาที่หนึ่งในบ้าน
อ๋อ นี่คือเพลงกล่อม
ก็คือก่อนนอนขึ้นไปก็เปิดไปก่อนเลย
อ๋อแล้วเอาก็
พอเดินเดินเข้าไปก็คือให้ถือนมไปให้เขาอะ
โอเค
คือยูก็เซ็ตไว้เลยเว้ย ก็เปิดไปตลอดเลย
ชอบมากเลยเนี่ย มีแค่บ้านนี้มีของเล่นผู้ชาย เขาจะมาโชว์เราการนอนนะฮะ
มันก็อย่างนี้เลยเว้ย มันก็อย่างนี้เลยเว้ย
หนูไม่อยากนอนเลยอะ เอากล้องไหมอ่ะ เอากล้องไปเล่น
เอาอย่างนี้ใช่ แล้วก็วางเขาลงที่นอนแล้วก็ให้นมเขา
<laughs> โอเค
เดี๋ยวเขาก็หลับ ว้าว ใครชื่ออะไรล่ะยกมือขึ้น ใครชื่ออะไรล่ะคะ
ยังไม่ตื่นเลย ยังไม่ตื่นกันเลย นี้เราอยู่ด้วยกันทั้งวันแล้ว เราต้องรู้จักกันแล้วนะ โอเคไหม เราต้องรู้จักอานะ โอเคไหม
หนูจะเป็นเด็กดีใช่ไหมลูกถ้าเขางอแงอะ
ฮัลโหล <laughs>
ว่าว่านัดเนอะ
ใช่
รับเลี้ยงแหละนะ
นะ
ไอ้น้องเนี่ย
โอเค
ไอ้น้องอะ ความร้อน
นี่ของน้องของเราอยู่ในตู้เย็น
เอา
นี่ของน้อง
เขาบอกว่า
เอาไว้
ไม่ได้ดูน้องหนูไม่กินเลย
ว่าวางอย่างนี้เขาจะทานเองนะฮะอุ้ยเขาทานเองจริงๆด้วยเจไดดูน้อง
ร้อนเปล่าร้อน
ร้อนป่ะนะต้องชิมก่อนนะ
เอา
เออร้อนโอ
ต้อง test test ก่อน
้ โหเออ
งอนโกรธงอน
เออ
เขาโกรธเหรอ โอ้ตายละ
เออ
เขาร้อนเห็นไหมนะมันร้อน
ร้อนเลย
เด็กอะมันนิดนึงมันก็อุ่นๆมันก็คือร้อนแล้ว
อ๋อ โอเค
ไปเล่นโทรศัพท์
ไม่ร้อนละ เอ้ย
ทางนี้ทางนี้
จะใส่ข้าวหรือเปล่า
ขึ้นเนี่ย ทางนี้ทางนี้
ข้าวหรือเปล่า
เวลาที่เราจะต้องเปลี่ยนผ้าอ้อมเด็กนะฮะ นี่น่าจะเป็นผ้ารอง คือมีลูกปุ๊บต้องเปลี่ยน ไดเปอร์ให้เป็นนะครับ
เขาต้องออกตอนไหนวะ
ออกเมษา
เออนั่นเนี่ยคนโต Sit down. One, two. อู้
ชอบไหม Do you love it? Do you like it? เอากล้องเหรอ ถ่ายอ่ะ ถ่ายอาหน่อย ถ่ายอาหน่อย Hello, this is Laila. วันนี้ไลล่าก็เป็นตากล้องให้เราฮะ เดี๋ยว เราต้อง เตรียม ข้าวกลางวันของเด็กนะฮะ นี่คุณแม่เขาก็ จัดการให้ละ นี่เป็นสปาเกตตี้เต้าหู้นะฮะหอยเอกฮะ แบบ steam แบบฝรั่งเศส เดี๋ยวจะต้องจัดการให้น้องไลล่าฮะ
น้ำบอกมามาวิ่งตามเลย นะ ไปกินพร้อมน้องเลย อะไรนะ
ไฮ เดี๋ยวกินข้าวเสร็จปั๊บเราก็ต้องไปนอนแล้วนะ อืมอืม
พี่นัทเขาไม่ได้เป็นอะไรกับเจไดเขาไม่จำเป็นจะต้องทำตามที่เจไดบอก
อืม ป่ะนอนดีกว่า พาน้องขึ้นขึ้นข้างบนไงไปห้องนินจาจัมป์ไง ครับเด็กอายุหนึ่งขวบขึ้นบันไดได้นะฮะ ฮะตอนนี้ฮะก็ต้องมาเซตกล้องก่อน ถือที่เมืองนอกเนี่ยเขาก็จะมีกล้องตัวนี้ติดไว้เวลาเด็กฮะแล้วเราก็ออกไปข้างนอกเราสามารถที่จะ มองได้ว่าเด็กทำอะไรอยู่ในห้อง เป็นสิ่งที่ดีนะ นี่น้องก็ได้นมแล้ว
ไหน
Time to sleep
อันนี้เขาให้ปูหรือว่าเขาให้ห่มอะ
เขาให้ห่ม อืมนี่ตุ๊กตา โอเคบ๊ายบาย คือตอนนี้เปิดเพลงตัวไหนอ่ะ <laughs> เปิดไม่เป็นอ่ะ โอ้น้องๆหนูๆฮะวันนี้ครับผมแล้วก็น้องเจไดเนี่ยก็ได้ มีน้องสาวคนนึงถูกไหมเจได ชื่อว่าน้องไลล่า
ใช
วันเป็นตอนนี้เจไดกับพี่นัทเนี่ยก็หนีน้องไลล่าแล้วเรามาเล่นจำจำกันตอนนี้น้องไลล่าก็จะนอนแล้ว
่ โอเควันละ
โอเค let's go เฮ้ยไปไหนกันอ่ะ เด็กๆไปไหนอ่ะ เฮ้ย เจไดไปไหน ตอนนี้เจไดหายครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่ เป็นพี่เลี้ยงเด็กเต็มๆเลยฮะทั้งเด็กผู้ชายผู้หญิง เด็กผู้ชายก็จะเล่นประมาณนี้นะ ส่วนเด็กผู้หญิงก็ต้องอีกแบบนึง เดี๋ยวตอนนี้ผมต้องพาไลลาเขานอนกลางวันก่อนนะครับ ไปนอนกันเลย ได้กินอะไรครับ
นมแดง
อุ้ยน้องเรียก โอ้ย so sweet
บายบาย
เจได bye bye น้อง
บายบาย
bye bye
บายบายอ่ะ
อ่าด้วยดิ น้อยใจนะ
โอ้โหอ่ะคนนู้นด้วยด้วยบายบาย
bye bye เจอกันใหม่นะ
จุ๊บจุ๊บ หันหางเขาสิจุ๊บจุ๊บอ่ะเออ
bye bye เจอกันใหม่นะ
บายบาย
เออเจ็บ
บ๊ายบาย
บายบาย ขอ
ชอบถือกล้อง
ฮะ
ชอบถือกล้อง
ชอบอะไรที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์ทุกอย่างอ่ะ
อ๋อเหรอ
โอ้ยเอาขโมยกลับบ้านเลยเว้ย
เฮ้ยเอาเลย
เราให้แม่ด้วยนะ
นี่ก็
บ๊ายบายพี่ก่อน
บ๊ายบายครับสวัสดีครับ